สวัสดีครับ Mr. Word Expert วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งโปรแกรม Microsoft Word ให้พร้อมใช้งานอย่างมืออาชีพ ในด้านการปรับแต่งแถบเครื่องมือ Quick Access เมื่อคุณติดตั้ง Microsoft Office และเรียกใช้ Microsoft Word เป็นครั้งแรก คุณจะพบว่าโปรแกรม Microsoft Word เตรียมปุ่มคำสั่งบนแถบเครื่องมือ Quick Access เพียง 3 ปุ่ม ซึ่งได้แก่ปุ่ม Save File ปุ่ม Undo แบบ List และปุ่ม Redo แบบไม่มี list ซึ่งเป็นคำสั่งที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เพราะในปกติแล้วการทำงานกับไฟล์จะมีการกระทำอื่นๆ เช่น การปิดแฟ้ม การเปิดแฟ้ม รวมถึงการสั่งพิมพ์ การดูภาพก่อนพิมพ์ ดังนั้นเราควรปรับแต่งแถบเครื่องมือ Quick Access เพื่อให้มีปุ่มที่พร้อมใช้งานมากขึ้น ซึ่งมีรายการดังต่อนี้ คำสั่งการทำงานกับไฟล์ที่ควรจะต้องเพิ่มเข้า Quick Access Toolbar นั้นได้แก่คำสั่งสร้างแฟ้มใหม่คือ New คำสั่งเปิดแฟ้มคือ Open คำสั่งปิดแฟ้มคือ Close และคำสั่ง Close All ซึ่งคำสั่ง Close All นี้เป็นคำสั่งที่ใช้สั่งปิดไฟล์ทั้งหมดโดยไม่ปิดโปรแกรม Microsoft Word คำสั่ง Save As คือบันทึกแฟ้มในชื่อใหม่ คำสั่ง Save All บันทึกทุกแฟ้มที่เปิดใน Microsoft Word คำสั่ง Print Preview and Edit Mode ก็คือดูภาพก่อนพิมพ์แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปโหมดของการแก้ไขได้ คำสั่ง Quick Print ก็คือพิมพ์แฟ้มออกมาทางเครื่องพิมพ์หรือ Printer ทันที ต่อมาคำสั่งในหมวดของ Format Paragraph ซึ่งได้กับ Format Painter คือแปรงสำหรับคัดลอก Format ไปปรับเปลี่ยนกับย่อหน้าอื่น คำสั่ง Paste Special คือคัดลอกย่อหน้าแล้วต้องการจะวางในรูปแบบใด เช่นไม่เอารูปแบบมา คำสั่งในของกลุ่มจัดรูปแบบกับวัตถุหรือ Object ซึ่งในการ Align with Object in Middle ซึ่งก็คือการจัดตำแหน่งวัตถุรูปทรงให้อยู่กึ่งกลางในแนวนอน Align Object Center ให้จากสองรูปทรงขึ้นไปให้อยู่ในกึ่งกลางในแนวตั้ง คำสั่ง Group Object ก็คือรูปทรงให้เข้ากลุ่ม เพื่อดำเนินการจะทำการต่อไป Ungroup Object ก็คือต้องการแตกวัตถุที่ถูกเข้ากลุ่มให้แยกสามารถแยกชิ้นได้ สุดท้ายก็คือคำสั่ง wrap text คือกำหนดลักษณะการล้อมรอบของข้อความกับวัตถุ เช่น ให้วัตถุนั้นถูกฝังอยู่ในบรรทัด หรือให้ข้อความนี้อยู่เหนือกับใต้วัตถุ โดยทางด้านซ้ายและด้านขวาของวัตถุนั้น ไม่มีข้อความมาล้อมรอบอยู่ เราจะกลับไปที่ Microsoft Word เพื่อปรับแต่ง Quick Access Toolbar โดยใช้แนวทางในการปรับแต่งที่เขียนอยู่บนหน้าจอนี้ เริ่มที่คำสั่งแรกคือในกลุ่มคำสั่งของแฟ้ม มาที่ Quick Access Toolbar แล้วคลิกขวาเลือก Customize Quick Access Toolbar ขณะนี้กรอบโต้ตอบ Word Option ปรากฏขึ้น มาที่กล่อง Choose Command From คลิกที่ Combo Box ที่มีคำว่า Popular Commands เลือก All Command ภายใต้กรอบ All Command ทั้งหมดนี้ คุณคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นคุณพิมพ์อักษรตัวแรกของคำสั่งที่ต้องการ เช่นคำสั่งว่า new ก็พิมพ์ตัว n ตัว n ที่นี่มันคือ n normal แล้วเลื่อนหา คลิกปุ่ม add ต่อมาคำสั่ง open หาคำว่า open คลิกที่ปุ่ม add หรือ double click ที่ open เลย ต่อมาพิมพ์ตัว C เพื่อเข้าไปสู่กลุ่มคำสั่งที่ขึ้นในตัว C double click ที่คำว่า close และ close all ตอนนี้เหลือคำสั่งกลุ่มเกี่ยวกับการบันทึกแฟ้มและคำสั่งที่เกี่ยวกับการสั่งพิมพ์คำสั่งว่าบันทึกแฟ้มคือกลุ่มของคำว่า save พิมพ์ตัว S เราดับเบิลคลิกที่คำว่า save as ก่อน แล้วก็ save all ตามหน้า ต่อมาในส่วนของคำสั่งของการพิมพ์ เราเลือกที่คำว่า print preview พิมพ์ตัว P เข้าไป แล้วเลื่อนหาคำว่า print preview edit mode print preview edit mode นะครับเลือกพบแล้วก็ดับเบิลคลิกคำสั่งต่อมาคือ quick print พิมพ์ตัว Q เข้าไปครับ เมื่อพบแล้วให้หาดับเบิลคลิกที่คำว่า quick print นี่คือกวนคำสั่งการกระทำที่เกี่ยวกับแฟ้ม ต่อมาเราจะมาจัดการเรื่องคำสั่งในกลุ่มของการจัดรูปแบบดับแรกก็เรื่องของกลุ่ม Format Painter คุณพิมพ์ตัว F ตัวเข้าไป แล้วหาคำว่า Format Painter ต่อมาอีกคำสั่งหนึ่งคือ Paste Special พิมพ์ตัว P เข้าไป และคำว่าเพื่อนหาคำว่า Paste Special เลือกตัวนี้ add เข้าไป นี่หมดคำสั่งที่ของการจัดรูปแบบกับย่อหน้าที่นิยมใช้บ่อยครับ ต่อไปนี้ก็เป็นคำสั่งที่จัดรูปแบบให้กับวัตถุคำสั่งแรกก็คือ Align Object Center คำสั่งว่า Center กับ Middle แล้วแต่ว่าคุณจะเอาอะไรขึ้นก่อน คุณอาจจะ Center ขึ้นก่อนก็ได้หรือ Middle ก่อนก็ได้ ไม่สลักสำคัญขอให้มีคำสั่งดังกล่าวนี้ปรากฏขึ้น เราเลือกคำสั่งต่อมาได้คือเรื่องของการเข้ากลุ่มนะครับ เราก็เลือกคำสั่งว่า group ก่อน group ก่อนครับ พิมพ์ตัว G เข้าไป แล้วดับเบิลคลิกคำว่า group ต่อมาอีกอันหนึ่งคำสั่ง ungroup นะครับ พิมพ์ตัว U เข้าไป ungroup ครับ ตอบ add ครับคำสั่งสุดท้ายครับ พิมพ์ตัว W เข้าไปครับ แล้วหาคำว่า wrap text นะครับ wrap text อย่างนี้ตอบ add เข้าไปครับ คราวนี้เรามาดูก่อนครับว่าเปรียบผลจากจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ ขณะนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นมีเพียงแค่ 3 ปุ่มครับ ตอนนี้ครับเริ่มต้นตรงนี้นะครับมีเพียงแค่ 3 ปุ่มนะครับ แต่ในขณะนี้นะครับ ด้านข้างนี่คือปุ่มคำสั่งที่เราต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ คลิกปุ่มโอเคครับ แล้วดูผลครับ จะพบว่าปุ่มคำสั่งเพิ่มเข้ามาเรียบร้อย นี่คือขั้นตอนการเพิ่มปุ่มคำสั่งเข้าไป ในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปรับแต่งแถบเครื่องมือให้พร้อมใช้งาน อีกอย่างคือเรื่องของการจัดตำแหน่งเครื่องมือและเพิ่มปุ่มคำสั่ง ขณะนี้ปุ่มคำสั่งมีการกระจัดกระจายไม่รวมเข้ากลุ่ม ดังนั้นเราจะมาเริ่มการปรับแต่งให้เข้ากลุ่มด้วยกัน เริ่มจากการคลิกขวาที่ปุ่มบนแถบเครื่องมือ Quick Access Toolbar จากนั้นมาที่ช่องทางด้านขวา แตะที่คำว่าปุ่ม Save มาคลิกที่ปุ่มลูกศรลง เลื่อนให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาเลือกปุ่มคำว่า Undo กับ Redo ไปต่อท้าย จิ้มคำว่า Redo แล้วก็คลิกที่เปิดรูปลง เสร็จเรียบร้อย สังเกตผล ขณะนี้คือตัวของเริ่มต้น และขณะนี้ส่วนตัวนี้คือตัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสลับตำแหน่งครับ นี่คือเริ่มต้นนะ นี่คือจะต้องไปแทนที่นะครับ คลิกปุ่มโอเค จะเห็นว่าปุ่มคำสั่งถูกจัดเรียงให้เรียบร้อยแล้ว ตัวต่อมาคือมีการใส่เส้นคั่นระหว่างปุ่มคำสั่งด้วยเหตุผล ในระหว่างการใช้งานอาจจะพบว่ามีการคลิกผิดปุ่มได้ และการปรับแต่งอีกอันก็คือ ปุ่มของ redo แบบไม่มี list นี้ ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเรา redo ไปถึงอะไรแล้ว แล้วก็ต้องเสียเวลาคลิกหลาย ๆ ครั้งด้วย ดังนั้นจะต้องปรับแต่งซะก่อน ก็กระทำเหมือนเดิม คือคุณคลิกขวาที่ปุ่มใด ๆ บนแถบเครื่องมือ Quick Access เลือก Customize Quick Access Toolbar มาด้านแรกก่อน เราจะใส่เส้นคั่น หลักการใส่เส้นคั่นนั้น ให้คุณจำว่าต้องการเอาเส้นคั่นไปอยู่ระหว่างคำสั่งใด ให้คลิกที่ Separator ก่อน จากนั้นไปคลิกที่ปุ่มที่ต้องการนำเส้นคั่นไปต่อท้าย เช่น ถ้าคุณต้องการใส่เส้นคั่นระหว่างปุ่ม New กับ Open คุณจะต้องคลิกที่คำว่า Separator ก่อน จากนั้นคลิกที่ปุ่ม New และคลิกปุ่ม Add ขณะนี้ตัว Separator ถึงแม้มันเฟดไปอยู่เราสามารถปุ่ม Add ได้เลย แต่คลิกที่ Open แล้วก็ Add เข้าไป Close All Add เข้าไป All Add เข้าไป Quick Print Add เข้าไป Paste Special Add เข้าไป เอาละเราก็จัดกลุ่มนะครับให้มันเรียบร้อย อะไรก็จะแยกกลุ่ม Wrap Text ครับครับทีนี้ตัวต่อมาเราไปดูผลก่อนนะครับว่าหลังจากใส่เส้นคั่นแล้วเป็นเช่นไรของเดิมเป็นเช่นนี้นะครับ ตัวของใหม่เป็นเช่นนี้ มาดูผลครับ จะไปแทนที่อย่างไร เห็นว่ามีเส้นคั่นปรากฏขึ้น เส้นคั่นเกิดจากการคำสั่ง separator คำสั่งนี้ครับ เกิดจากตัวนี้ครับ มาที่ตัวนี้ครับ คราวนี้เราจะปรับแต่งโดยการเพิ่มปุ่มคำสั่งและถอดถอนปุ่มคำสั่งออก เช่น คุณต้องการเพิ่มปุ่มคำสั่งที่ต้องการใส่รูปภาพ เพราะคุณอาจต้องเขียนรูปภาพบ่อยๆ เขียนรูปทรงบ่อยๆ ทำอย่างไร คลิกขวาที่ปุ่มใดๆบนแถบเครื่องมือ Quick Access เลือก Customize Quick Access Toolbar จากนั้นคลิกที่ Choose Command and Button เปลี่ยนจาก Popular Command ให้เป็น All Commands คลิกที่คำว่าเลื่อนหาคำสั่งที่ต้องการ เช่นคำว่า shape พิมพ์ตัว S ลงไปนะครับ shape หาคำว่า shape ให้เจอครับ shape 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 นะครับ shape fill อ้าวไม่พบอ่ะมีแล้วจากนั้นก็คุณจะใส่คำไหน แล้วแต่คุณครับ ผมก็มาที่คลิกที่ตัวของคำสั่งที่ต้องการ ผมไปสั่งใส่ separator add เข้าไป เมื่อ shape แล้ว บางทีคุณวาดรูปผิดต้องมันการเปลี่ยนรูปทันทีโดยไม่ต้องการลบและวาดใหม่ พิมพ์คุณต้องใช้คำสั่ง change shape พิมพ์ตัว C เข้าไปครับ แล้ว change shape add จากนั้นใส่เส้นคั่นครับ Redo แบบไม่มี list เอาออกในการแต้มที่ตัวนี้และดับเบิลคลิกครับ พิมพ์ตัวไปคลิกที่ช่องด้านซ้าย พิมพ์ตัว R เข้าไป เลือกหาว่า redo แบบ list add ครับ ตอบ โอเคครับนะครับ ตอนนี้ของเดิมตรงนี้นะครับ ของใหม่เป็นเช่นนี้ จะพบว่ามีปุ่มที่เพิ่มเข้ามาก็คือ shape กับ change shape ครับแสดงว่า ทีนี้มันผิดปุ่ม เราก็ต้องเอา shape ตัวนี้ออก remove และคำสั่งว่า insert shape ครับ พิมพ์ตัว i เข้าไปครับ insert shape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  โอเคครับ พบแล้วก่อนคลิกที่หน้า separator ตัวนี้แต่ตัวนี้คลิกตัวนี้ insert shape add เข้าไป โอเคครับ เรียบร้อยตอบโอเคครับ เอาละมี shape ให้แล้วครับ หรือถ้าคุณไม่พอใจก็ add to Quick Access ก็ได้ครับ เลือกเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาออกนะครับ แต่จะเห็นว่ามันเสียเวลาต้องมา Customize อีกครับ เอาละเดี๋ยวอาจารย์ Customize ก่อนครับ ผมเอาตัว Insert Shape อย่างนี้ออกก่อนครับและ Shape แบบนี้ครับ เคลื่อนขึ้นไป โอเคครับ เรียบร้อยดูดีเหมือนกันไม่งงนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาหา เมื่อได้ปุ่มคำสั่งที่ต้องการแล้ว เราควรทำสำเนาเก็บเอาไว้ เพื่อใช้ในกรณีที่มีการ format hard disk เพื่อลง Microsoft Windows ใหม่ Microsoft Office ใหม่ หรือต้องการเอาเครื่องมือ Quick Access Toolbar ที่ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วไปใช้เครื่องอื่น เราตามมาดูขั้นตอนนี้ครับ คลิกขวาที่ปุ่มบนแถบเครื่องมือ Quick Access Toolbar หรือ Customize Quick Access Toolbar จากนั้นมาที่ปุ่ม Import สั่ง Export All Customization เลื่อนหาตำแหน่งที่เก็บปุ่ม Quick Access Toolbar ขณะนี้ผมเซฟลงใน Drive D ที่เป็นของ Downloads นะครับ เลือกโปรแกรม Setup ผมมีอยู่แล้วผมเซฟทับไปเลย Yes ครับ โอเคครับ ที่เรามาทดสอบ วิธีการทดสอบนะครับ คุณสั่งคลิกที่ Reset All Command ก่อน ตอบโอเคครับ แล้วก็สั่ง Import ใหม่ครับจำไม่ได้ว่าคุณเอาไว้ที่ไหนครับ Data Document Downloads Web Quick Word Access ครับ โอเค yes โอเคครับ เห็นไหมครับว่าเรียบร้อยนะครับ จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาสุดท้ายเราจะปรับแต่งโดยการเอาแท็บเครื่องมือ Quick Access Toolbar ที่อยู่ด้านบนนั้นลงมาอยู่ทางใต้ด้านนี้ เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน เพราะเมื่อเพิ่มปุ่มคำสั่งเข้าแท็บเครื่องมือ Quick Access Toolbar จะพบว่าบริเวณที่จะแสดงชื่อไฟล์นั้นมีพื้นที่ลดลง เราควรเอา Quick Access Toolbar อยู่ข้างล่างกระทำดังนี้ คลิกขวาที่ปุ่มใดๆบนแถบเครื่องมือ Quick Access เลือก Customize Quick Access Toolbar จากนั้นมาที่ Show Quick Access Toolbar below the ribbon คลิกให้หมายถูกปรากฏนะครับ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคครับ คุณจะพบว่าแถบเครื่องมือ Quick Access Toolbar นั้นอยู่ด้านล่าง สะดวกต่อการใช้งานเรียบร้อยครับ เทคนิคที่ผมแนะนำนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นของการปรับแต่ง Microsoft Word พร้อมใช้งานอย่างมืออาชีพ แต่ยังมีเทคนิคอื่นๆ อีกที่ต้องปรับแต่ง Microsoft Word ให้พร้อมใช้งานอย่างมืออาชีพอีก กรุณาติดตามรับชมในคลิปต่อไปในชุดนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ